SMMTV ถ่ายทอดสดการแข่งขัน เอเอฟเอฟ มิราเคิล ออฟไลฟ์ ฟุตซอลอาเซียน 2013 ณ ชาญชัย อคาเดียม ม.กรุงเทพธนบุรี ระหว่างวันที่ 19-27 ตุลาคม อย่าพลาดติดตามชมทาง SMMTV สดทุกวันถ่ายทีมชาติไทยทุกนัด วันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม เวลา 14 นาฬิกาไทยพบฟิลิปปินส์ วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม เวลา 16 นาฬิกาไทยพบบรูไน วันอังคารที่ 22 ตุลาคม เวลา 19 นาฬิกาไทยพบมาเลเซีย วันพุธที่ 23 ตุลาคม เวลา 19 นาฬิกาไทยพบเวียดนาม วันศุกร์ที่ 25 ตุลาคม เวลา 13:30 น.อันดับ 1 สาย A พบอันดับ 2 สาย B และเวลา 16:30 น.อันดับ 1 สาย B พบอันดับ 2 สาย A วันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม เวลา 15 นาฬิการอบชิงชนะเลิศ
สนับสนุนโดย Easy Buy ยูเม Plus พัดลมฮาตาริ True Move S สปอนเซอร์ และ Multiflex